ก็ขอเจริญพรนะคุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะปลอดโปร่งนะลูกๆหลานๆทั้งหลาย หลังจากที่ว่าฝนตกชุกมาหลายวันนะ อันนี้ก็เปิดแล้วนะท้องฟ้าเปิดแล้วตอนนี้เห็นแสงแดดนะวันนี้ไม่มีฝนนะ วันนี้ใครจะตากผ้าก็ตากได้นะ วันนี้นะจะพูดถึง สถานะแล้วก็วรรณะนะ มนุษย์เราเกิดมานะย่อมมีสถานะนะเป็นของตัวเองมีวรรณะเป็นของตัวเองแต่ว่าจะเป็นวรรณะใดก็ตามนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายเราต้องมีองค์กรนะเราต้องมีองค์กรนะเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดมั่นนะองค์กรนั้นเป็นผู้ดูแลนะ คำว่าองค์กรนั้นก็คือว่าดีนะ มีองค์กรนะดีกว่าที่ว่าไม่มีองค์กรนะ ถ้าไม่มีองค์กรมันก็ไม่เป็นระเบียบนะไม่เป็นกฎไม่เป็นระเบียบอะไรมันก็จะเละเทะไปหมดแต่ทีนี้ว่ามีองค์กรนี้ มาดูแลมันจึงดีนะแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่ามีองค์กรแล้วนะ แต่ว่าบุคลากรขององค์กรไวยาวัจกรขององค์กรนะ ทำหน้าที่ ไม่ดีนะคนที่อยู่ในองค์กรนะ ในสถานะแล้วก็วรรณะก็ย่อมมีความเดือดร้อน นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะ อย่างฝนนี้มามันก็หล่นลงมาจากฟ้าลงมาข้างล่างนะส่วนเจ้าอึ่งอ่างนะกบเขียด แล้วก็บรรดาสัตว์ที่ว่าเป็นพวกเขียดพวกอึ่งอ่างพวกกบก็มีอยู่มากมายหลายเผ่าพันธุ์นะถึงเวลามันก็ออกมาร้องนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายมาร้องจ้าจ๋าจ้าจ๋าจ้าจ๋านะมันหาคู่กันนะ หลังจากที่ว่ามันมีคู่แล้วมันวางไข่เป็นที่เรียบร้อยนะ มันก็ ไปกินแมงเม่านะกินสะพุงกลางท้องกลางนะ กินอิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วมันก็โกยดูนะโกยหลุมโกยดินโกยใบไม้แล้วก็มันก็ซ่อนตัว อยู่นะเพื่อรอฤดูกาลต่อไปนะเมื่อมีฝนตกลงมามันก็จะออกมาแบบนี้นะอันนี้คือว่าอึ่งอ่างนะ แล้วก็ เป็น สถานะอื่นไปอีกนะเป็นองค์กรอื่นไปอีกนะอันนี้พูดถึงเหล่าสัตว์นะก็เปรียบเสมือน กับความเป็นเรานี่แหละนะมันก็มีสถานะที่แตกต่างกันไปแบบนี้นะอย่างเช่นพวกงู งูเงี้ยวนะงองูใจกล้านี่แหละนะงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันก็ออกมาหากินเหมือนกันนะ แล้วงูที่ว่ามันมีพิษนะมันก็คือเป็นงูจงอาง เป็นงูเห่านะแล้วก็อีกมากมายนะเป็นงูที่มีพิษนะ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ว่ามันมีพิษในตัวนะ ก็กลัวนะ สัตว์เหล่าอื่นหรือว่า ผู้ที่รู้ว่าเป็นอันตรายก็กลัวนะกลัวงูที่ว่ามันมีพิษนะเพราะว่ามันเอาพิษมาทำร้ายเรานะ แต่ก็ลืมไปว่ามันยังมีงูที่ว่าไม่มีพิษนะมันก็มีนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลาย และไอ้งูที่ว่ามันไม่มีพิษมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ คืองูเหลือมแล้วก็งูหลามเนี่ยมันไม่มีพิษนะอันนี้แต่มันเป็นงูใหญ่นะคุณย่าคุณโยมทั้งหลาย ทีนี้ว่าไอ้งูที่ว่ามันมีพิษนะ ก็คือว่ามันเอาพิษมาสู่เราไอ้กลัวที่ว่ามันเอาพิษมาสู่เราแต่สำหรับไอ้งูตัวใหญ่ๆนี่นะมันก็เอาเราน่ะไปเป็นอาหารมันนะนี่คุณย่าคุณโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต่างกันมันก็น่ากลัวนะ ส่วนสิ่งที่ว่า อยู่ใต้ดินก็มีไหมมีนะไส้เดือนนะไอ้นี่กินดินนะไส้เดือนเนี่ยมันก็กินดินมันก็กินไปนะกินอยู่ใต้ดินนอนอยู่ใต้ดินนะเวลาถึงที่ว่าฤดูที่หมดฝนมันก็วางไข่นะไส้เดือนเนี่ยมันก็วางไข่ เพื่อองค์กรของมันนั่นแหละองค์กรของไส้เดือนนะ เสร็จแล้วมันก็ขึ้นมาตายนะตอนหน้าหนาว ลมหนาวโชยมาจะเห็นนะเดินไปตามทาง ตามตอกซอกซอยนะเป็นดินทรายบ้างหรือว่าเป็นปูน ซีเมนต์ก็ดีหรือว่าทาง ลาดยางยางมะตอยก็มีนะไส้เดือนเนี่ยมันจะขึ้นมามันมาตายนะอันนี้ขึ้นมาตายคือว่าหมดฤดูกาล ของการดำรงอยู่ของมันแล้วมันก็จะตายไปเป็น ธรรมชาติที่สร้างมานะมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เส้นทางของบุคคลนะ ที่ว่าเป็นองค์กรมันก็มีมากมายหลายอย่างนะมีมากมายหลายอย่างหลายเส้นทางนะ อย่างในสายทาง ของธรรมะนี้นะก็มีอยู่สองสายนะบอกเอาไว้ว่ามีสองสายนะ อันนี้ แต่ที่จริงมันก็มากไปกว่านั้นนะมันจะมีคันธธุระนะวิปัสสนาธุระนะอันนี้สองอย่างนะ แต่ทีนี้มันก็ที่มีมากมาย ออกไปอีกนั้นมันก็คือหมายถึงว่ามันมีเพิ่มขึ้นมานะเพิ่มเติมขึ้นมานะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องแป้ง กระป๋องแป้งบ้างกระป๋องแป้งธุระบ้างนะ หรือว่า จะเป็น น้ำชาธุระบ้างกาแฟธุระบ้าง เส้นสายคลายเครียดนะ อะไรแบบนี้ยืดเส้นยืดสายคลายเครียดเนี่ยอันนี้ก็มีอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็แตกออกไปแบบนี้แหละนะ มันจึงมีปัญหานะเกิดขึ้นนะกับชีวิตบุคคลผู้อยู่ใต้องค์กรนะก็มีมากมาย ก็เพราะว่าองค์กรนะเมื่อ มาเอาหน้าที่ไปมีอำนาจนะเอาหน้าที่ไปมีอำนาจ แต่ไม่ได้ทำหน้าที่แต่ว่าไปทำอำนาจ เพราะฉะนั้น คนมันก็ย่อม ไม่พอใจกันบ้างนะฝ่ายที่พอใจก็มีฝ่ายที่ไม่พอใจก็มีก็เลยทำให้คนที่ว่ามันต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ทีนี้ว่าอำนาจพอองค์กร ผู้ที่ว่าเป็นไวยาวัจกรขององค์กรมีอำนาจหรือบุคลากรผู้มีอำนาจ มีอำนาจก็เปรียบเหมือนว่ามีคนไปถือไม้อยู่นะ เวลาใครมีปัญหามาก็เคาะหัวเลยป๊อกเอา นะแต่ว่าไม้อันเดียวเนี่ยเคาะได้หลายคนนะเคาะไปเคาะไปเคาะไป นะหัวโนหัวแตกกันไปนะ แต่ว่ามันก็แตกแผลเดียวนะแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่า บุคคลใต้องค์กรนะมีอำนาจนะถ้าเป็นไปได้มีอำนาจลองก็คิดดูก็ลองเปรียบเทียบดูนะ บุคคลเหล่านี้มีค้อนมีไม้บ้างนะอ้าวองค์กรไหนไม่ดีนะก็ถือไม้ไปก็ไปตีหัวนะป๊อกเขาให้ปักเขาให้ปักเขาให้ปักเขาให้แบบนี้ หลายคนปักเขาให้นะ มันก็ เลยกลายเป็นหลายปักเขาให้ก็เลยหลายแผลนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ความเดือดร้อนที่มีก็ นะเป็นการเดือดร้อนที่ว่า แตกต่างกันไปนะของแต่ละองค์กรนะ หาความยุติธรรมหาความเที่ยงธรรมนะองค์กรไหนที่ว่าไม่มีความยุติธรรมไม่มีความเที่ยงธรรมคนก็ไม่นับถือนะคนก็ถึงแม้จะเป็นองค์กรของตัวเองนะก็ในเมื่อองค์กรนั้นช่วยเราไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วคนก็หาทางออกเพราะฉะนั้นคนมันก็จึงวุ่นวายนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะที่ว่าไอ้งูที่มันมีพิษก็คือว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยนะมันมีพิษ มันมีพิษมันก็ ใช้พิษของมันนี่แหละนะทำลายนะกัดนะกัดคนนะ กัดคนกัดเหล่าสัตว์อื่นนะล้มตายไปนะเพราะว่ามันมีพิษไอสัตว์ที่ว่ามันไม่มีพิษนะเป็นพวกประเภทเดียวกันแต่มันมี คือบริโภคนะมันก็บริโภคไปนะสัตว์ใหญ่กินสัตว์น้อยนะอะไรกินได้มันก็กินไปอะไรแบบนี้แหละนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายอันนี้ก็คือว่า องค์กรนะมันก็ เอาไปเปรียบเทียบกับธรรมชาติความเป็นอยู่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันไปนะสัตว์ใหญ่กินสัตว์น้อยนะสัตว์น้อยก็ไปเป็นอาหารสัตว์ใหญ่นะ สัตว์ใหญ่ก็อยู่ได้เพราะว่ามันกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะ ส่วนที่ว่าอยู่ใต้ดินเนี่ยไส้เดือนนะ ไม่เดือดร้อนใครเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้งูสี่ขานี่ก็มีนะงูสี่ขานี่ไม่เอาไหนเลยนะไปในทุกเรื่องนะงูสี่ขานี่มันไปมันก็หากินของมันไปอย่างนั้นแหละ มันเจออะไรเนี่ย ที่ว่าเป็นอาหารของมันมันก็กินหมดนะ อันนี้เพราะฉะนั้น คนเราเกิดมาเราก็ ต้อง มีองค์กรนะมีองค์กรไม่มีองค์กรไม่ได้ ต้องมีองค์กรดูแล เพราะฉะนั้นองค์กรถ้าเกิดว่าไม่ดีนะองค์กรที่ว่ามีปัญหาคนก็จะไม่ศรัทธา เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้นำองค์กรนะอยู่ในองค์กรนี้ก็ควรที่ว่าจะทำไปตามหน้าที่นะที่มีความเดือดร้อนก็ไม่มีนะไม่มีใครมาด่าไม่มีใครมาว่าเรานะเพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่ดีกินดีนะไม่มีปัญหาอะไรนะสิ่งเหล่านี้ก็ จึง ไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในประชุมชนนะหรือคนหมู่มากทั่วไป ปัญหาก็ไม่มีอยู่แบบสบายๆนะ เขาเรียกว่าอยู่แบบแบ่งปันนะถ้าอยู่แบบกอบโกยนั้น อันนี้เดือดร้อนแน่นอนนะลูกๆและหลานทั้งหลายนะวันนี้อาตมาภาพก็เดินมาชมวิวนะดูทิวทัศน์ดูฟ้าดูฝนวันนี้ก็บรรยากาศปลอดโปร่งดีนะลูกๆและหลานทั้งหลายอาตมาภาพก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะอาตมาภาพก็ขอเจริญพร